เอาเลยแชทวันนี้เราจะมาดู fan art กันนะครับ ว่าแล้วเหล่าแฟนคลับของเราวาดรูปอะไรกันมาบ้างนะเออก็ไม่ได้ดูมานานแล้วนะหลังจากที่กูเห็นรูปแรกไปนั่นแหละ <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะหลุดนะ fan art นะครับนะเนี่ยตั้งแต่กูเห็นรูปนี้ไปนะครับ มึงดูดิ กูขอแบบ fan art แบบ fan art จริง ๆ ได้ไหมที่แบบไม่ต้องไปแคปรูปกูแล้วก็มาแต่งเติมนะมึงดูรูปนี้นะมึงดูให้ดีนะนะรูปนี้มึงดูฟันนะ ขาวจั๊วะนะ แล้วมึงดูมันวาด อืม เหลืองเตอะเฮียเนี่ยดู มันเหลืองเหรอวะทำไมมึงต้องไปวาดฟันกูเหลืองวะ แล้วมึงดูเป็ดกูดิ ไอ้เฮียอย่างกับเป็ดซอมบี้ ไอ้เวร <laughs> มึงดูเป็ดดิ โอ้โห แล้วมึงดูเป็ดในรูปนี้ดิ ขาวจั๊วเลยเนี่ย แล้วมึงไปวาดเป็นเป็ดซอมบี้อะไรเนี่ยเขียวเลยคือเป็ดบูดอะนะ เนี่ยกูเห็นสองรูปนี้แล้วกู <laughs> กูไม่ดูต่อเลยนะ กูจะมาดูวันนี้แหละว่าเขาวาดอะไรกันมาบ้างนะ ขอแบบรูปดีๆนะ ขอแบบว่าที่ไม่ใช่แบบเนี่ยแบบเนี้ย มึงดูดิ เนี่ยถ้ามึงไปทำ เอ ไอ อ่ะ มึงเอาไปทำ เอ ไอ ดูดิ ขอบตาดำฟันเหลืองนะเฮ้ย โอ้โห นะ กูขอแบบวาดรูปวาดแบบวาดจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เอารูปกูแบบเนี่ยเอาวาดแบบนี้แต่แบบไม่ต้องไปแคปรูปกูมาได้ไหมแคปรูปกูแล้วมาวาดตาม เออ แล้วก็ไปทำ เอ ไอ เนี่ย แล้วมึงดูรูปนี้ดิ <laughs> มันยังคงคอนเซปต์ฟันเหลืองนะแล้วมึงดูจมูก <laughs> ยังกับเห็บหมาสองอันน่ะเกาะเกาะที่เกาะที่หน้าแล้วมึงดูดิ โอ้ โหแชทเฮ้ยรูปนี้ดีว่ะแชทไมกี้เล่น Counter Strike ด้วยนะ สวย แล้วนี่ใครเนี่ยพระอะไรเนี่ย ไปเอาการ์ดอะไรการ์ดปริศนาอะไรมาเนี่ยแล้วมึงไปเอาลูกกูมาจากไหนอีกเนี่ยฮะฮะไอเนี่ยใครใครที่มึงรายงานตัวมาดิเนี่ย ไอแมวเนี่ย อะไปเอาลูกมาจากไหนเนี่ยโอ้โหสมัยร่างก๊อตร่างเหล็กนะร่างนี้ร่างเหล็กรถรถสิบล้อชนไม่ตายนะครับแชท โหดู fan art มึงส่งเฮียอะไรมาแล้วนี่เฮียอะไรเนี่ย โอ้ มึงก็ยังคงคอนเซปต์เดิมเนาะเหลืองอันนี้ไม่ได้เหลืองแค่ฟันนะเหลืองทั้งปาก <laughs> กูจะหลุดนะ นี่อะไรวะ
สัตว์โลกนี่เชี่ยมึงเห็นมีดไหมควายเห็นมีดเปล่าสัตว์เห็นมีดเปล่าเหี้ยว่าเละเปล่า อย่าให้กูเด็กช่างเลย
โอ้เด็กช่างก็มาผมยอมแล้วพี่ โหดูแต่ละอันดิ อันนี้ก็ส่งรูปเดิมมาแล้วนี่อะไรเนี่ย อันนี้ก็ไอหมออนุพงศ์อ๋อไอกรุงเทพมหานครนี่เหรอไอหมออนุพงศ์กูเพิ่งเห็นหน้า โหไอหมอ เออเอาไปทำ เอ ไอ นะนี่ก็ทำไมมึงต้องทำกูหน้าผากกว้างเลยวะ ไม่ทำผมหน้ากูบ้างเนี่ย มันก็ส่งแต่รูปเดิมๆมาเนาะ แล้วนี่อะไรเนี่ยมัน fan art เขาให้วาดรูปกูเว้ย มึงส่งเคี้ยอะไรมาเนี่ยหมาวิ่งไล่กัดกันเนี่ยอะไรมิสเตอร์บีทมาไงเนี่ย
ผมจะโอนตังค์ให้คุณประมาณหนึ่งพันบาทหากคุณขโมยของลับของผม
โอ้โหดูดิ ไอ้มาร์ค ช่อง fan art จริงไหมอันนี้กูจะหลุดแต่ละรูปจริงจริงน้อง อืม ทุงทุงทุงซาฮุรา นะแต่นี่ก็ ดูดีอยู่แต่ว่ามึงเอากูไปเป็นตัวอื่นได้ไหม มึงดูดิ ไอ้เหี้ยโอ้โหนกกระโปก อะไรเนี่ยมึงเอารูปใครมาเนี่ยไอ้นี่ใคร แล้วไอ้นี่ใครนี่ ใครวาดรูปกูมึงเอารูปใครมานี่ แต่ละคนโอ้โห เป็นการตัดต่อที่ดีมาก อย่างน้อย จักรแล้เต่ากูก็ขาวแล้วเอ้า <laughs> แล้วนี่ <laughs> อ๋อนี่คือกูแดกใช่ไหมกูเป็นเจ้าใช่ไหมเนี่ยฮะป๊อกแปด <laughs> กูโกงไพ่ นี่นะ อันนี้ก็ไปเอารูปกูมาอีกแล้ววิดีโอกูมาอีกแล้วมึงไปเอามาจากไหนวะแชทฮะ นี่นะกูจะบอกอ่าความในใจสำหรับพวกที่วาดรูปกูกันตีนนะนี่มึงจะโดนหมัดกูดิมึงดูนี่ หมัดของพระเจ้านี่บึ้ม สมัยก่อนนี่กูไม่อยากจะโม้กูต่อยยังเครื่องพังอ่ะมึงดูดิมึงเห็นขาวห้อยลงมาไหมนี่มึงเห็นขาวขาวห้อยลงมาไหมนี่กูต่อยจนแตกอ่ะ นะเดี๋ยวมึงเจอ ดูมึงดูพลังของกูก่อน ไอ้เหี้ย มึงไปเอามาจากไหนวะ <laughs> อย่างน้อยมันก็ไม่วาดฟันกูเหลืองแล้ววะมันวาดสวยอยู่มันวาดสวยอยู่แต่มันวาดมันไม่วาดให้เสร็จอะ ไม่เคียอะไรเนี่ย มึงสรรหาทำนะแชท เลย อะไรเนี่ยสกิบิดี้ปอน แล้วฟันหล่อด้วย ควยเอ้ยสไปเดอร์ปอน มิสเตอร์ปอนร่างบรรลุ เฮ้ยปิดเพลง อะไรวะ มึงทำอะไรของมึงเนี่ย ส่งอีกชอบชอบไอ้นี่มันวาดสวยนะไอ้เนี่ย มึงดูลายเส้นมันดิ แต่มึงช่วยเลือกเอาตัวละครของกูแคปแคปภาพของกูแล้วไปวาดเพิ่มได้ไหมมึงวาดสวยอยู่นะไอ้เนี่ยมึงดูดิมันสวยอยู่ มันใช่คนเดียวกันไงวาดเมื่อกี้ปะ คนเดียวกันเลยเนี่ยไอ โอ พี อะไรเนี่ย โอ พี แมนเนี่ย มึงช่วยเลิกแคปรูปกูได้ไหม นะ นี่ก็ไปแคปรูปกูมาอะไรเนี่ยโอ้แล้วมึงดู <laughs> ควยเอ้ยเฮีย เกรนแม็กเทอร์ปอน มึงเสือกไว้ทรงผมใยแมงมุมอีก ไว้ทรงผมขาแมงมุมเนี่ย แล้วดูหน้ากูดิอย่างซีดเลยโอ้ เฮียเกรนแม็กเทอร์ปอน อืม อัพช็อก แม่เขียวอือเลยสัตว์ นี่นี่เดอะล็อกว่ะ ดูมันตัดดิ ไว้แคปมาอีกแก ดูแคปมาเพื่อ อะไรเนี่ย เออ <laughs> มึงก็สรรหาทำนะไอ้ที <laughs> นี่อะไรนี่ เอาคลิปกูไปตัด โอ้ยมันช่องแฟนอาร์กับน้องอะไรเฮียอะไรนี่เพนนี่ไว้ไอ้เวน <laughs> เอาจริงรูปนี้กูเห็นแล้วนะรูปนี้กูเห็นแล้วแล้วทำไมต้องฟันเหลืองเนี่ย เพนนี่ไว้ เพนนี่ไว้ฟันเหลืองไอ้เวนเนี่ย ตัวอะไร แล้วก็ฟันเหลืองเหมือนเดิมคอนเซปต์ฟันเหลืองมันเหลืองเหรอวะกูถามหน่อยดิอะ มันเหลืองเหรอมันชอบฟันเหลืองยังเลยวะ อะไรนี่ คุมตัวปอนโอริโอผมไม่ได้ด่าคนอีสาน ไปเรื่อยพวกมึงอ่ะ <laughs> กลุ่มอะไรเนี่ยชูก้าชูก้าลูนอะไรเนี่ยมันช่องช่องแชทไอ้นี่ fan art มาส่งอะไรของพวกมึงเนี่ย มึงดูดิก็สรรหาแคปมาเนาะโอ้ นี่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้แชท ฟันเหลืองเหมือนเดิม เหี้ยมนุษย์ส้ม แล้วแม่งดูแม่งหัวใสด้วยนะ ว่ากูหัวใสด้วยนะแม่งหัวหัวเหลี่ยมอ่ะหัวสะท้อนแสงอ่ะไอ้เหี้ย ดูมันแคปดินี่ก็รูปเดิมๆเนี่ย เนสโกจังทันจิปอนมาช่วยแล้วอสูรหน้าไหนก็เข้ามา เนี่ยมันชอบไปแคปรูปกูมาแล้วก็มาวาดเพิ่มเนี่ยมึงช่วยแบบว่าไปเอา มึงมึงช่วยแบบจำหน้ากูได้ไหมแบบหน้าตากูเป็นไงมึงก็จำแล้วมึงก็แบบไปวาดเป็นทันจิโร่ก็ได้แบบยืนแบบว่าถือดาบแต่ว่ายัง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 คอนเซปต์หน้ากูอะเอออย่างนั้นจะสวยไอ้นี่มันวาดสวยนะมึงดูลายทรงลายเส้นดิไอโอพีแมนเนี่ย แต่มึงช่วยเลิกเอารูปกูแล้วก็ไปวาดทับได้ไหม ไอ้เหี้ยนี่ปานตะวันด้วยเนี่ยดาบดำ นะ แล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ยแม่งเหมือนซอมบี้เลย โอ้ มึงดูมันไปแคปมาดิ <laughs> ขวย ไอ้รูปนี้ดูดีดูดีน่ารักนี่เนี่ยมึงช่วยวาดแบบนี้ได้ไหมเหมือนไอเนี่ยเนี่ยมึงวาดแบบเนี้ยเออมันดูดีอยู่รูปนี้อ่ะ แต่ว่ามันยังไม่ดีที่สุดเนอะแล้วก็ไอ้นี่ดำๆนี่คืออะไรนี่มาเทาๆเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เหรอวะ ไม่ไม่เป็นอย่างเงี้ยมึงช่วยแบบวาดขีดๆให้มันเหมือนไม่หน่อยได้ไหมมันดูแปลกๆว่ะ เนี่ยไอ้น้องคนเนี้ยไอ้ ดับเบิลยู คิว เนี่ยเออวาดดีวาดดี อะไรอิโนสุเกะมาแล้วจ้าหมูป่าบ้าพลังอืมดู อ่าลูกกูไปทำอีไอเนี่ยก็ดูดี อันนี้อะไรเนี่ย กูโจนาธานวิกจะทำร้ายหมากูพอ เอ ไอ แล้วผมกูหายไปไหนหมด <laughs> ทำไมผมกูเหลือแค่นี้อ่ะ เออหมากูน่ารักดี อ่ะแต่กูชอบรูปนี้ว่ะกดอีโมจิให้เลย นี่ นะตั้งแต่ดูมากูชอบรูปนี้สุดละไอ้เหี้ย แล้วนี่อะไร ก็รูปเดิมนี่มาแล้วอะไรอีกเนี่ย เอากูไปใส่ลาวิลลี่อีกแล้วไปเรื่อยอะมึงอะ ฮิปฮอป มึงดูดิมึงจะไปแคปรูปกูมาทำไมกูให้มึงวาด พ่อบ้านไฟเอ็ม โอ้โห เฮ้ยแต่เนสโกเบิ้มอยู่นะมึงดูเนสโกดิอย่างเบิ้มอ่ะโอ้โหมันบอกว่าอะไรเนี่ย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าปอนอยู่ในร่างทันจิโร่ ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริง เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห กูถามจริงเถอะน้องอันนี้มันใช่คนไหม อะดูเหมือนในตัวนี้เลยอ่ะไอ้ไอ้ที่มันชอบกินข้าวหน้าเนื้อ เหี้ยไปทรงผมโบฮอคอีกไอ้เหี้ยแล้วผมข้างๆแล้วมึงจะเอามาขีดขีดเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ ฟันก็เหลืองอีก ไอ้ที่ชอบกินข้าวหน้าเนื้อที่เป็นเวยปั้มอ่ะกูลืมชื่อแล้ว แล้วไอ้นี่ใครอะไรเนี่ยแล้วดูมึงดู <laughs> มึงก็สรรหาทำเนาะแชท อีวีน อ่ะ มึงช่วยเอาหน้ากูออกได้ไหมกูอยากเห็นรูปนี้ว่ะ อ่ะ ไอ้เหี้ย ควยเศร้าเลยกูรูปนี้ไอ้สัตว์มึงดูดิ เหี้ยอะไรเนี่ยใครเป็นคนทำวะ ฮะปอนห้าหก โอเคถ้าเกิดใครยังไม่ได้เข้าดิสนะครับเข้าด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี่แหละนะเข้าเข้าไปด้วยแล้วกูขอคนที่วาดรูปเป็นๆหน่อยนะอย่างรูปเนี้ยกูไม่ขอแบบไปแคปรูปกูมาเลยมึงไปแคปรูปกูมามึงเอามาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวไปแคปรูปกูมาเนี่ยแบบเนี้ยเอาแบบไปตัดต่อใส่หน้าอะไรแบบเนี้ย เนี่ยอย่างอย่างรูปนี้ เนี่ย ไปแคปรูปกูมาแล้วก็แบบ มาวาดอะไรแบบเนี้ยมันไม่ดีนะวาดรูปเหี้ยอะไรวาดก็วาดดีๆหน่อยดิไอคนวาดสวยๆแม่งก็แม่ง นั่นแกแกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> โอ้ เนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยวาดรูปสวยเนี่ยมึงเลิกแคปรูปกูมาแล้วแบบมาแต่งเติมดิมึงไปวาดแบบเป็นรูปกูเลยอ่ะแบบเท่ๆไม่ดีกว่าเหรอเนี่ยไอ้นี่เหมือนกันเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย Skibidi ปอเดี๋ยวกูจะหลุด เนี่ยกูขอเหมือนรูปนี้หน่อยวะ แบบแบบวาดแบบวาดไปเลยอ่ะไหนวะที่กูให้ดูอ่ะ เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยรูปแบบเนี้ยเออดีนะรูปเนี้ย นะใครยังไม่เข้าดีก็เข้าด้วยนะครับขอแบบคนที่แบบศิลปะเกรดสี่นะครับนะนะเข้าใจไหมอย่างไอ้นี่แม่งกูว่าศิลปะติดติดลบแน่เลยไอ้เนี่ย เนี่ยมึงมึงวาดที่อะไรเนี่ย ศิลปะมึงติดลบนะติดรอติดศูนย์นะ ไอ้นี่ด้วยนี่ <laughs> กูจะหลุดว่ะ